เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศกิจชายหาดบางแสนพร้อมด้วยพันตำรวจโทปณิชานาถใหม่สารวัตรตำรวจภูธรแสนสุขนะคะ ได้พบเด็กหญิงวัย 2 ขวบค่ะ พลัดหลงกับผู้ปกครองนะคะ ถามนี่ก็ยังให้ข้อมูลไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะ แต่ก็ดูแลให้เป็นอย่างดีจนกว่าแม่จะมารับค่ะ เกือบเที่ยงคืนมีคุณยายของน้องโทรศัพท์มาที่สภ.แสนสุขนะคะ บอกว่าตนนั้นเป็นคุณยายค่ะ เข้าใจว่าแม่น่ะพาลูกกลับไปแล้ว ส่วนทางฝั่งของคุณแม่เองก็เข้าใจว่าลูกกลับไปรถอีกคันนึงเพราะว่ามาด้วยกันทั้งหมด 2 คันนะคะ กระทั่งมีคนโทรมาบอกว่าเห็นน้องพลัดหลงอยู่ที่ชายหาดบางแสนก็เลยรีบตามกลับมารับ พร้อมทั้งอยากฝากเตือนไปถึงผู้ปกครองนะคะ มาเที่ยวชายหาด ถ้าเกิดว่ามาด้วยกันรถหลายคันขากลับนี่ก็ต้องตรวจเช็คค่ะว่ากลับขึ้นครบหมดทุกคนแล้วหรือยังป้องกันเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
มาครอบครัว แล้วตอนที่พ่อกับแม่ไปแล้วหนูทำอะไรอยู่ที่
ไปหายาไปหายากันไหม
เจอตั้งแต่ตอนไหนครับ
เจอแต่ตอนบ่ายเพื่อนร่วมงานแจ้งมาก่อนที่จะเข้าเวรเขาส่งงานมาบอกว่าเจอเด็กอย่างเนี้ยช่วงบ่าย
อ่า เจอเด็กหลงตั้งแต่บ่ายโมงแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาหลง
ใช่ครับ เราก็ไม่รู้เขาหลงเพราะเขาบอกว่าไปซื้อของให้พ่อแม่
อ่า อ๋อ
เราก็ไม่รู้เขาหลงจนมากลางคืนเนี่ยมารับเวรจากผัดต่อจากกะเช้า มีนักท่องเที่ยวมาแจ้งว่าเด็กหลงหนึ่งรายก็เลยประชาสัมพันธ์ ประกาศตาม ชายหาดเอารถประกาศ เสร็จแล้วก็ไม่มีผู้ปกครองมารับก็เลยเนี่ยประสานเจ้าหน้าที่นักข่าวอะไรมาเงี้ยเพื่อให้เขาเป็นสื่อปากเสียงให้เราว่า ช่องทางการติดตามหาผู้ปกครองเด็ก เพราะเด็กไม่ยอมไปโรงพัก
ลงอะนะคะทีมงาน
ครับ
ชุดฉลามขาวอะ
อ๋อครับ
เขาส่ง capture เพจมาให้ลงว่ามีเด็กพลัดหลงจากคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับครับ
ตอนแรกก็เฝ้ารอดูอยู่ว่าจะมาเมื่อไหร่ตอนไหนอะไรเงี้ยก็เห็นก็พยายามถาม
อืม อืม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 
ไปที่โรงพัก ถามลูกน้องว่ามีคนมาแจ้งความไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ปรากฏว่ายังไม่มีแล้วก็ยังสอบถามคนที่ดูแลเด็กอ่ะก็ยังอยู่ที่หาดก็เลยขับรถมาดู
ครับ
เพื่อมาจะช่วยเหลือเขา
ครับ
ก็พยายามติดต่อทางญาติทางฝ่ายคุณพ่อคุณย่าคุณอาอะไรค่ะจนสุดท้ายก็มีคุณยายซึ่งน้องบอกว่ามากับน้องเนี่ยโทรกลับมา
อืมครับครับ อ่า ครับ ครับ
ว่า ดูแลน้องอยู่แล้วก็จะตีรถกลับมาใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนแรกเขาก็ไม่ยอมไปไหนเลย
อืมครับ ครับ
จะไม่ยอมไปไหนจะพาไปโรงพักก็ไม่ไปสุดท้ายก็คุยกันพอได้รู้ว่าจะมีคนรับเขาก็โอเคใจชื้นขึ้น
อ๋อครับ ครับ
อยากเล่นน้ำก็เลยพาไปเล่นน้ำ
เออน้องบอกอะไรสารวัตรมั่งไหมครับเห็นว่าไปนั่งอยู่ริมชายหาดที่ดูจากในรูป
เนี่ยรอ
เขาทำไมเขาไม่ยอมไปไหนเลยฮะนั่งอยู่งั้นนะฮะ
เออ รอคุณแม่
อ๋อเขายังรอคุณแม่ไม่ยอมไปไหนเลย
ไม่ยอมไปกับใครไม่ไปไม่ไปคุณพ่อเขาโทรมาเขาก็ไม่ไป
ตำรวจจะให้ไปโรงพักก็ไม่ไปใช่ไหมครับอ๋อ
ไม่ไป จะรอแม่อย่าง
สารวัตรก็เลยต้องนั่งเฝ้าอย่างนี้นะอืมสะ
ใช่ ก็ต้องดูแลเป็นห่วงค่ะ
ครับสารวัตรฝากอะไรถึงผู้ปกครองนิดนึงครับ
ก็อยากฝากถึงคุณพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะเวลาที่พาลูกหลานมาเที่ยวตามที่ต่างๆเนี่ยก่อนจะกลับเนี่ยขึ้นรถเนี่ยก็ให้ตรวจสอบดูสักนิดนึง
ถูกกดไปมัน
ครับ
ว่าบุคคลที่มาด้วยเนี่ยขึ้นรถครบกันหรือยังอะไรเงี้ยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นน่ะสงสารเด็กอะ
อืม ครับครับครับ
ค่ะ แต่นี่เขาเป็นเด็กที่เข้มแข็งมาก แล้วที่สำคัญก็คืออยากจะขอบคุณแม่ค้าที่เขาดูแลล็อกอะดิฉันจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแล้วก็ทีมน้องๆของบริษัท
โอ้
MRP
MRP ค่ะ
ครับครับ
น่ารักมากน้องๆอยู่กันจนเขาก็จะเชื่อใจน้องๆที่อยู่อะค่ะ
ครับครับ
ก็ได้ขอบคุณเขาไปก็เลยบอกว่าโอเคให้น้องเขากลับเดี๋ยวพี่ดูแลต่อเอง
แล้วมากับแม่ มากับใครลูก
มาครอบครัว
มาครอบครัวเอารถอะไรมาลูก
เอารถกระบะกับรถเก๋ง
เอารถกระบะเอารถเก๋งมาแล้วตัวหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อน้องแนท
น้องแนท แล้วหนูตกใจไหมแม่หายอ่ะ ตกใจไหมลูก พูดสิคะ
กดดังๆเลย
ดังๆเลยลูก
บอกเขาตกใจไหม
ใจค่ะ
เนี่ยหนูมาแจกของอยู่
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่นะแต่มันเป็นส่วนของ
เนี่ย พอกลับไปไงเนี่ยหนูมาแจกขนมแจกน้ำส้มเนี่ย
คือ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรไงแต่คือผม
ก็มากันหมดเลย
ไม่เขามารถคันเดียวกัน
ใช่มารถคันเดียวกันอันนี้ก็มาแต่คือพี่สาวมาเจอกันที่บางแสนไอ้มาเจอกันที่วัดหลวงพ่อพอวัดหลวงพ่อเสร็จไอ้นี่เขาก็นั่งรถพี่เขาเลยที่จากวัดหลวงพ่อแต่เนี่ยก็นั่งรถยายอยู่นั่งข้างหลังก็คือก็ต่างคนต่างเล่นและไอ้นี่พี่สาวเขาจะกลับก่อนไอ้นี่เขาเลยบอกงั้นเดี๋ยวกลับด้วยเพราะพี่สาวเขาต้องไปเอามอเตอร์ไซค์ที่บ้านก็คือกลับด้วยเราก็คิดว่ามันกลับไปกับแม่มันเพราะเราอะ
อืม
ยังนั่งกันอยู่เลยนั่งคุยกันอยู่
แล้วเรื่อง